โอเคผมกราบสวัสดีคนดูนะครับผม Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ bladeball กันอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวของดาบใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับเป็นดาบใหม่หรือเคียวใหม่นั่นแหละนะครับนะก็วิธีการได้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราวิ่งมาตรงนี้นะก็เป็นเหมือน battle pass เหมือนแบบ ดาบ season นะก็จะมีสองแบบนะครับมีอ่าเคียวเดียวนะสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับแล้วก็เคียวคู่นะครับอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับแล้วก็สามารถ gift ได้ด้วยนะนี่นะครับแล้วก็ให้ของได้เนาะ นะครับแล้วก็มีเวลาบอกข้างบนนะครับคนดูนะ ก็ในวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวดาบเคียวอันนี้กันนะครับดูดิว่ามันจะตึงหรือเปล่านะคนดูนะโอเคนะครับตอนนี้เข้ามาตัวเกมกันแล้วตีไปทีเอาเฮ้ยอะไรวะน่ะ นะครับโอเคเดี๋ยวพามาดูกันนะครับว่าเคียวมันจะเท่หรือเปล่านะคนดูเวลาตีนะมันจะเป็นเหมือนแบบว่า ออกมาช่องส่องส่องแง่งนะครับคนดูค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์สีม่วงๆนะคนดู ส่งลูกมาดิเฮ้ยคนมีเคียวเยอะอยู่นะเนี่ยคนดู ส่งมา ส่งมาให้ฉันบ้างสิ อยากได้ลูกมั่งอะ ครับ ส่งมามั่ง เนี่ยดูปั๊บเห็นปะเออเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นแบบว่าตีออกไปสองทีนะครับ แบบว่าเท่ๆเลยนะคนดูแล้วก็มีเอฟเฟกต์สีม่วงนะ ก็บอกเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเท่นะครับ แต่เวลาถืออาวุธนี่ผมผมไม่ค่อยชอบนะมันวางไว้แบบว่าข้างๆอ่ะน่าจะแบบว่าถือเท่ๆหน่อยอืมตีไปที ตีไปที เรียบร้อยนะครับตอนนี้สอง stack แล้วอ้าวอะไรวะเนี่ย วิ่งเร็วตึงๆแล้วตอนนี้ เอ้าอะไรวะน่ะ ฉันเห็นอะไร ฉันเห็นอะไรอยู่อือ อืมจัดไป วิ่งเร็วตึงๆวิ่งเร็วตึงๆค่อนข้างจะสวยนะครับแต่ข้อเสียของ skin นี้คือมันไม่มีเอฟเฟกต์ตอนตีนะคนดู มันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ตอนตีอ่ะมันจะเป็นเสียงแบบ ถ้าถ้าเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะมีเสียงแบบตึกตึกตึกหรืออะไรเงี้ยครับอย่างอย่างเช่นเคียวอาทิตย์แล้วเนี่ยมีมีเอฟเฟกต์นะเป็นเคียวสีแดงอ่ะ ตอนตีมันจะมีเสียงตึกตึกตึกเลยนะครับแต่อันนี้ไม่มีเสียงนะเป็นเสียงตีธรรมดาโอ้ โอ้โดนซ่อนเชิง my gosh โอเคตอนนี้เข้ามาเกมใหม่แล้วนะครับเมื่อกี้นี้โดนซ่อนเชิงไปทีนะครับโดน skill เอ่อ จุกนะตอนนี้ผมเอามาเล่นบ้างนะครับ skill จุกนะครับ ก็คือ skill ดึงบอลนั่นเองนะ มันเอาไว้แบบแก้ทางพวกเซียนอยู่นะครับบอกเลยว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะโกงนะ เอาไว้แบบจุกได้นะครับจุกแบบล้อหลอกอะล้อหลอกอะนะครับ เอาไว้แบบพวกที่แบบแบบ ไม่ค่อยนี่นะจะได้ใช้ล้อหลอกได้นะครับอืมจัดไปก่อนหนึ่งคิวชิวๆสบายๆนะ ก็บอกเลยว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับ skin นี้นะแต่ค่อนข้างที่จะแพงนะครับเป็นไปได้ก็อย่าไปหาซื้อเลย นะครับ เอาเท่อย่างเดียวนะแต่คือมันไม่มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เลยนะครับหมายถึงว่าเอฟเฟกต์ตอนตีนะ ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับเพราะว่ามันแพงกว่าชาวบ้านเขานะครับ เนาะแต่จริงๆก็มีมีถ้าอยากได้ก็เอาแบบเคียวเดียวก็พอนะครับมันก็เหมือนเหมือนกันแล้วเนาะ นะครับแต่แค่ประมาณร้อยเดียวเองเนาะถ้าแบบเงินจริงนะครับ จัดไปโอ้ย อุตส่าห์โชว์ท่าตึงนะครับมันค่อนข้างที่จะนี่นะอ่าเรียบร้อยยัดอย่างนี้ ยัดอย่างนี้ก็แตกสิจ้าน้องๆจัดไปก่อนจัดไปให้ที รอรอตอนนี้ skill cooldown นะครับ ดูดิว่าเราจะดึงบอลได้มาสักกี่ตัวนะคนดู ส่งมา อืมตีกันสองคนเลยนะ skill หยุดเวลานะครับ กินน้ำแข็งนั่นเอง ปุ้มโอ้โคตรเร็วเลยอ่ะ <laughs> มาอ่ะเรียบร้อย ตีไปก่อน อ่าตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับดูดิว่าเราจะชนะไหมนะคนดูตอนนี้มี skill แล้วนะเดี๋ยวรอรอใช้จังหวะดีๆนะครับ บางทีมันก็ได้นะบางทีคนมันรู้จังหวะมันก็แก้ทางได้นะครับ ดึงตีโอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ฝั่งนู้นก็ใช้เคียวเหมือนกันนะคนดูเนี่ยตึงๆเลยอ่าเรียบร้อย easy money นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เกมที่สามนะครับตีไปก่อนหนึ่งทีอันนี้อันนี้เอ่อน้องใน stream นะครับไอ้ยิ้มนะไอ้ยิ้ม ดูดูว่าเราผมจะตบมันได้ไหมนะ ส่งมาได้ยิ้มอึไปก่อนหนึ่งที เรียบร้อยโอ้โหเจอคนสอนเชิงไปทีนะครับตอนนี้ โอ้ skill เรา cooldown นะไม่งั้นเสร็จผมแล้วนะคนดู ส่งมาปั๊บโอ้โหเรียบร้อย นี่ก่อนละจ้าอ้าวโอ้โห มันใช้ skill กันเยอะแยะมากมายเนี่ย อืมน่าจะมีโหมดใหม่มาแบบแบบว่าแบบห้ามใช้ skill อะไรเงี้ยโหมดใหม่อะไรเงี้ย น่าจะมีนะครับคุณดูตีไปก่อนอ่ะจังหวะนี้จะสอนเชิงซะหน่อยละกัน ดึงมา โอ้โหมันมี skill ตี ไม่งั้นน่าตายแล้วนะครับเป็นมันมี skill ตีเนาะตีแรงตีแรงนั่นเองเนาะ อืมไปก่อน เรียบร้อยสวยงามนะครับ โอ้ยโอ้ยอย่างงี้ต้องถอยก่อนนะ ตี ถ้ามันเร็วนี่เราตีไม่ค่อยทันนะครับ ถอยไว้แบบตึงๆนะ ไอไอไอยิ้มใช้เคียวเดียวนะครับนะเอฟเฟกเคียวเดียวก็ประมาณนั้นก็เหมือนกันนะเอฟเฟกก็เหมือนกันนะแค่เปลี่ยนท่าตีเฉย เป็นตีข้างเดียวนะครับแต่นี้ตีสองข้างเนาะ เรียบร้อยตอนนี้สามคนนะคุณดูดูดูว่าเราจะไหวไหม หรือเราจะสอนเชิงได้หรือเปล่านะครับคุณดู อืม อืม มาแล้ว skill รถ cooldown แล้วคุณดูจังหวะนี้ ปั๊บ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 อ้าว อ้าวอ้าวอะไรเนี่ยอือไปก่อน อือไปก่อน มาดิ มาดิยิ้มมาดึงไปดิมาดิก็มาดิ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 เนี่ย อือยากไปว่าเจ้าพี่ลงมันก็ยากหน่อยแหละครับอืม โอเคนะครับตอนนี้เข้าเข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะครับผมนะ เกมใหม่แล้วนะ มาดูกันน่าจะตาที่สี่มั้งมา เราลองดูกันนะครับว่าตอนนี้เราจะไหวอื้อมาดิทีพงทีเพื่อก็มาดิครับ เจอท่าดึงบอลไปตึงๆนะ ดึงบอลแล้วตีคนที่ เอ เอฟ เค นะครับผม <laughs> เขาเรียกว่าได้เชื่อมาดิครับไปยิ้มมึงก็มา นอนไปก่อนไม่ใช่นอนโอเคนอนถูกแล้วมาอือไปก่อน อือไปก่อน แน่แน่ โอ้ยโอ้ยมาจัดเลยดิเปิดโปรชัวร์ ก็มาดิครับ มาดิครับ อืม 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 ก็มาโอ้โหเอฟเฟกต์สวยจริงนะคุณดูถ้ามีเอฟเฟกต์ตีนะแจ่มแมวเลยอะนะครับ มีแต่ไอเคียวแดงนะครับเอฟเฟกต์ตีมาดิอื้อเรียบร้อยต้องเร็วกว่านี้นะจ๊ะกระโดดส่งไปทีอีอี นะครับมาในวันนี้ มาเลย นี่โอ้โหเจอท่าตีนะ เจอท่าตอกไปที อืมขอตอก ส่งมาดิ อยากได้บอลมั้งอะ ผมจะเล่นกันสองคนจริงๆเลยเนี่ย ไอ้เขียวมันก็เหมือนกันนะครับอืมไปก่อน ไปก่อน ไปก่อน อ่าเรียบร้อยเขียวเหมือนกัน เดินไปก่อนหนึ่งทีอื้อ อื้อ ตอนนี้ skill เรา cooldown กลับมาแล้วนะครับดูดิว่าเราจะได้สัก สักตัวไหม ไอตัวบนนะคนดู ทำเต้นนะมึงปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บมาดิ มาดิล้อ skill เรียบร้อย <laughs> เจอท่าเชิงไปทีเจอสอดเชิงผมไปทีเรียบร้อยแห้ง อืมดูดิว่าตัวนี้จะจะไหวไหมนะคนดู มา ก็มาดิครับ มาดิก็มาดิมาดิมาดิก็มามาแล้วจิมก็ลงมาดิวะกูอยู่ได้ทั้งวันแหละแค่นั้นแหละก็อยู่อย่างงี้ได้ทั้งวันนะครับแค่นั้นเอง นั่นแหละ เอ้าไม่เจ๊ง